ครับตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Morris นะครับ รุ่น เอฟ สิบแปด นะครับ เป็นงาน Made Japan ครับ ปีผลิตประมาณปียุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ ยุค แปดสิบ ทรงตัวนี้ก็เป็นทรง OM นะครับ ขนาด สี่สิบ นิ้ว สเปคไม้เป็น All Laminate ครับ top เป็น spruce backside เป็น mahogany นะครับ ตัวนี้โดยรวมสภาพสวยครับ แลกเกอร์เงาฉ่ำครับ ก็รอบตัวมาฮอกคอ mahogany นะลูกบิดเป็นแบบฝาครอบนี่โลโก้ชัดเจนนะครับ fingerboard rosewood fret ก็แทบเต็มเลยครับ fret เล็กน้อยครับ ใช้งานน้อยครับ bridge rosewood ครับ fingerboard rosewood สายเปลี่ยนใหม่เบอร์ สิบเอ็ด ครับ touching อยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด ได้นะครับ touching ต่ำเล่นง่ายครับครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Morris เอฟ สิบแปด นะครับ สภาพโดยรวมสวยงามครับ แถมเสียงก็โอเค สายดังกังวานแล้วก็โน้ตคม ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ